อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าลกุณกะภัททิยะ อันข้าพเจ้าจะกล่าว
อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระเถระชื่อว่าลกุณกะภัททิยะตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าณเตนะเถโรโหติดังนี้เป็นต้น ต่อไปเป็นประโยคเก่ง ดังจะกล่าวโดยพิสดารในวันหนึ่งครั้นเมื่อพระเถระนั้นไปแล้วสู่ที่เป็นที่บำรุงซึ่งพระศาสดาเป็นผู้สักว่าหลีกไปแล้วมีอยู่ อันว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้มีอันอยู่ในป่าเป็นปกติมี30รูปเป็นประมาณเห็นอยู่ซึ่งพระเถระนั้นนั่นเที่ยวมาแล้วถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้วอันว่าพระศาสดาทรงเห็นแล้ว
อุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นตรัสถามแล้วซึ่งปัญหานี้ว่า
อันว่าเธอทั้งหลายย่อมเห็นซึ่งภิกษุผู้เถระรูปหนึ่งผู้ไปแล้วแต่ที่นี้หรือดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ย่อมไม่เห็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าอันว่าภิกษุผู้เถระนั้นอันเธอทั้งหลายเห็นแล้วมิใช่หรือดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งสามเณรรูปหนึ่งดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าภิกษุนั้นเป็นสามเณรย่อมเป็นหามิได้ อันว่าภิกษุนั่นเป็นเถระย่อมเป็นดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าภิกษุนั้นเป็นผู้เล็กเกินเปรียบย่อมเป็นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเราย่อมไม่กล่าวว่าเป็นพระเถระดังนี้ด้วยเหตุสักว่านั่งแล้วบนอาสนะของภิกษุผู้เถระ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้แก่ ส่วนว่าอันว่าบุคคลใดรู้ตลอดแล้วซึ่งสัจจะทั้งหลาย ตั้งอยู่แล้วในความเป็นแห่งบุคคลผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งมหาชน อันว่าบุคคลนี้ชื่อว่าเป็นพระเถระย่อมเป็นดังนี้ได้ตรัสแล้วซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า อันว่าผม งอกมีอยู่บนศีรษะของบุคคลนั้นเพราะเหตุใด อันว่าบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพระเถระย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นหาไม่ได้ อันว่าวัยของบุคคลนั้นแก่รอบแล้วอันว่าบุคคลนั้นอันเราย่อมกล่าว ว่าเป็นผู้แก่แล้วเปล่าดังนี้